สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Yumi's cells season 2 ตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 6 ต่อจากตอนที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว กดลิงก์ใต้คลิปดูได้เลยนะ คลิปนี้ลาจะเรียกเป็นชื่อตัวละคร ไม่เรียกพระเอกหรือนางเอกแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ตอนที่ 4 ต่อจากตอนที่แล้ว ยูมิได้ถามยูบาบิว่า คุณบอกได้ไหมว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ยูบาบิตอบไปว่า ไม่ แต่ผมต้องการที่จะรู้ คุณเป็นคนที่ผมอยากรู้จักเสมอ และนั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องการพบคุณ ยูมิ เข้าใจแล้ว และทำหน้างง พูดว่า นั่นหมายความว่าอย่างไร ยูบาบิตอบ เรามาเดทกัน ยูมิ ตกใจและอึ้งไปสักพัก ทางด้านเซลล์ของยูมิ ได้ยินแบบนั้นแล้ว เซลล์ทุกคนต่างก็ดีใจ ยูมิจะได้ออกเดทแล้ว แต่เซลล์ความรักของยูมิ ตอนนี้ยังไม่ตื่น และไม่พร้อมที่จะออกเดทกับใคร เพราะยังเจ็บปวดกับรักครั้งก่อนอยู่ และเซลล์ทุกเซลล์ไม่สามารถทำอะไรได้ ยูมิควรปฏิเสธยูบาบิไป กลับมาทางยูมิ ยูมิได้ปฏิเสธและขอโทษยูบาบิ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านไป ยูมิได้นอนอยู่บนเตียง และพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ดี ฉันทำได้ดีไหม และฉันรู้สึกเสียใจ ยูบาบิก็เป็นคนดีมาก และมีอีกคนในบริษัทที่สนใจยูบาบิ นั่นก็คือรูบี เพื่อนของเธอ ฉันไม่ได้ดีขนาดนั้น ฉันรู้สึกเสียใจโดยไม่มีเหตุผล เช้าวันใหม่ ยูมิได้ไปทำงาน และได้ทักทายเพื่อนร่วมงานตามปกติ และได้ไปเหลือบมองยูบาบิที่กำลังคุยงานอยู่กับเพื่อนร่วมงาน และเธอก็ได้ทักทายยูบาบิว่า วันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณดีใช่ไหม วันนี้คุณมาเร็ว ยูบาบิก็ตอบ มาแล้วหรอ จากนั้นยูมิจะถามต่อ แต่เขาก็เดินออกไปแล้ว ทางด้านเซลล์ของยูมิ นั่นอะไรนะ อาจเป็นเพราะยูมิปฏิเสธเขา เขาเลยทำตัวเย็นชาใส่ เราทำดีมาตั้งแต่ต้น ฉันทำดีมาตลอด กลับมาทางด้านยูมิ ยูมิได้ไปชงกาแฟ แล้วพูดกับตัวเองว่า ถูกต้อง ฉันทำดีมาตลอด และเขาก็ได้มองไปเห็น รูบีเพื่อนของเธอกำลังทักทายอยู่กับยูบาบิ รูบีได้ทักทายสวัสดีตอนเช้ากับยูบาบิ ยูบาบิก็ได้ทักทายกลับ แล้วบอกว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง รูบี ลองเดาสิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ยูบาบิ ผมของคุณเปลี่ยนสีไป รูบี แน่นอน คุณเข้าใจถูกแล้ว และทั้งสองดูพูดคุยกันอย่างสนุกเข้ากันเป็นอย่างดี ยูมิที่กำลังมองอยู่นั้นก็สงสัยว่าพวกเขาสองคนคุยอะไรกันถึงได้ยาวขนาดนั้น หลังจากนั้นรองหัวหน้าได้ถามยูบาบิว่า คุณรู้ไหมว่าเวลาประชุมเปลี่ยนเป็นบ่ายนี้ ยูบาบิรู้ ผมเตรียมเอกสารแล้ว รองหัวหน้าถามว่า คุณจะไปกับยูมิใช่ไหม ยูบาบิตอบ ไม่ ผมจะไปกับโบนิ เธอน่าจะรู้ดีกว่า ทางด้านเซลล์ของยูมิ ดูนั่นสิ รองหัวหน้าบอกว่าไปกับยูมิ ทำไมเขาถึงยืนกรานที่จะไปกับโบนิ ฉันแน่ใจ เขาเจ็บเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เขาเจ็บและโกรธเพราะยูมิปฏิเสธเขา กลับมาทางด้านยูมิ ยูมิได้ไปห้องน้ำแล้วมองคุยกับตัวเองในกระจกว่า ฉันไม่คิดว่าเขาจะเจ็บเพราะฉัน และจะให้ฉันทำอย่างไร จากนั้นยูมิได้ออกจากห้องน้ำและเห็นยูบาบิกำลังยกของอยู่ แล้วถามยูบาบิว่าให้ฉันช่วยไหม ยูบาบิก็ตอบไปว่าไม่ต้อง มันไม่หนัก คุณไม่ต้องกังวล ยูมิกำลังจะเลิกงานพอดี เขาได้เห็นโบนิที่ได้ไปประชุมกับยูบาบิ ยูมิเลยทักทายกับโบนิ โบนิอ๋อ คุณยังอยู่ที่นี่ ยังไม่กลับหรอ ยูมิตอบไปว่ากำลังจะกลับพอดี แล้วถามไปอีกว่าการประชุมเป็นอย่างไรบ้าง มันต้องยากแน่ๆ แล้วยูบาบิล่ะ โบนิ การประชุมยาวนานเกินคาด ยูบาบิเขาได้กลับบ้านไปก่อน พอดีฉันลืมของ เลยกลับมาเอา ยูมิตอบไปว่า อ๋อ ฉันแค่ถามเพราะเขาเป็นเพื่อนบ้าน งั้นฉันไปก่อนนะ นอนหลับฝันดี แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ในขณะที่ยูมิกำลังเดินกลับบ้าน เขาก็พูดกับตัวเองว่า ยูบาบิต้องเจ็บมากแน่ๆ และต้องใช้เวลามากสำหรับเขา พอถึงหน้าบ้านก็พูดขึ้นอีกว่า ฉันเป็นใครที่ต้องทำให้เขาเจ็บปวดขนาดนั้น และในขณะอยู่ในห้องน้ำ ยูมิก็คิดว่า หรือฉันจะชวนเขาไปดื่มเบียร์ เพื่อจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเขาคิดว่าเราให้ความหวัง และตอนที่ตัวเองกำลังจะนอน ก็พูดขึ้นมาอีกว่า ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเขา และเวลาจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเอง ทางด้านเซลล์ของยูมิ ยูบาบิดูเหมือนจะลำบากเวลาอยู่ใกล้ยูมิ เขาถูกยูมิปฏิเสธ แน่นอนว่าเขาต้องเศร้า น่าสงสารยูบาบิจัง ลองแกล้งทำเป็นไม่สนใจเขาดูในวันพรุ่งนี้ จนกว่ายูบาบิจะรู้สึกดีขึ้น เช้าวันต่อมา ยูมิสายแล้วสำหรับการไปทำงาน เธอวิ่งเพื่อให้ทันรถเมล์แต่ในที่สุดก็ไม่ทันรถเมล์อยู่ดี ยูมิคิด ฉันควรทำยังไงดี ในขณะนั้นยูมิก็ได้เห็นยูบาบิอยู่กับผู้หญิงบางคน ยูมิกำลังมองและคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร พอนึกขึ้นได้ว่าเขาเคยเจอที่ร้านกาแฟ เขาคือแฟนเก่าของยูบาบินี่ ทำอะไรกันตั้งแต่เช้าตรู่ ทางด้านเซลล์ของยูมิ เซลล์ของยูมิเห็นแบบนั้นแล้ว ก็คิดว่ายูมิไม่ได้มีความหมายกับเขาอีกต่อไป อดีตคนรักกลับมาแล้ว แต่พวกเขาเลิกกันแล้ว บางทีเธออาจจะมาเพื่อพูดคุย เซลล์ทุกเซลล์เดาว่า มีแนวโน้มมากที่เธอจะค้างคืนกับยูบาบิ ตอนที่ 5 ยูมิได้ขึ้นรถเมล์ไปทำงาน แล้วคิดว่าอย่างไรก็ตาม ทางที่ดีฉันไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่ ในขณะที่เดินจะเข้าบริษัท ยูมิก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ถูกต้อง เขาต้องเป็นอะไรกันแน่ๆ และพออยู่ในลิฟต์ก็พูดขึ้นมาอีกว่า ต้องใช่แน่ๆ และเธอก็ได้ทำงานอยู่ที่โต๊ะ ยูบาบิมาถึงพอดี เพื่อนร่วมงานต่างกันทักทายยูบาบิ และสักพัก ยูบาบิก็ได้มาถามยูมิว่า งานเมื่อวานคุณได้แก้ไขหรือไม่ ยูมิตอบ ค่ะ แล้วยูบาบิก็ถามไปอีกว่า คุณได้ส่งประมาณกี่โมง ยูมิ ประมาณ8 โมง สีหน้าท่าทางของยูมิดูเย็นชา และไม่มองหน้าเวลาคุยกับยูบาบิ เพราะเรื่องที่เขาได้เห็นยูบาบิกับแฟนเก่าของเขาอยู่ด้วยกันเมื่อเช้า ทางด้านเซลล์ของยูมิ จากที่เคยสนับสนุนเชียร์ให้ยูมิคบกับยูบาบิ ต่างก็เกลียดยูบาบิ กลายเป็นแอนตี้แฟน หลังเลิกงาน ยูมิกำลังจะกลับบ้าน รูบีเพื่อนของเธอก็ได้โทรหา ถามว่าอยู่ไหน เลิกงานหรือยัง กลับถึงบ้านหรือยัง และเขาก็ได้ชวนยูมิมาดื่มเบียร์กัน และบอกว่าตอนนี้ยิดาก็อยู่ด้วย ยูมิก็ตอบตกลง พอมาถึงร้าน ยูมิก็ได้เห็นยูบาบิอยู่ที่นั่นด้วย รูบีบอกว่าบังเอิญเจอยูบาบิเลยชวนเขามาด้วย แต่สีหน้าท่าทางของยูมิดูไม่ค่อยพอใจ หลังจากนั้นยูมิก็ได้สั่งอาหาร แล้วบอกพนักงานขอเวลาสัก1 วินาที รูบีได้พูดขึ้นว่ายูมิเชี่ยวชาญด้านเมนู ยูบาบิตอบว่าจริงหรอ จากนั้นยูมิก็ได้โชว์ skill การสั่งอาหาร เพื่อนๆพร้อมพนักงานเสิร์ฟต่างก็ตกใจ เธอเก่งจริง รูบีได้ถามยูบาบิว่าทำไมคุณถึงไม่ไปนัดบอด ฉันอยากแนะนำเพื่อน 2-3 คนให้คุณ ยูบาบิตอบว่าผมไม่ชอบนัดบอด รูบีถามว่าคุณไม่มีแฟน ยิดาพูดต่อ คุณต้องมีใครสักคน รูบี มีใครอยู่ไหม ยูบาบิบอกว่า มี แต่โดนปฏิเสธไปแล้ว รูบี ใครกล้าปฏิเสธคุณ เธอต้องมีหัวใจเหล็ก จากนั้นก็ได้กินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย กินเสร็จก็ได้แยกย้ายกันกลับ รูบี เธอก็ได้กลับกับรถไฟใต้ดิน ส่วนยูมิ ยิดา และยูบาบี ได้ไปรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ แต่รถเมล์สายที่ยูมิกับยูบาบิจะขึ้นก็มาถึงพอดี ยูมิกับยูบาบิก็ได้ขึ้นรถไป ยูมิทำสีหน้าไม่พอใจ และรู้สึกอึดอัดเมื่อได้อยู่กับยูบาบิกันสองคน ยูบาบิดูจากสีหน้าของยูมิแล้ว เธอก็รู้ได้ว่ายูมิรู้สึกอึดอัด เธอเลยกดกริ่งเพื่อให้รถเมล์หยุด และบอกกับยูมิว่า ผมคิดว่าผมทำให้คุณอึดอัด และคุณรู้สึกไม่สบายใจ ผมจะขึ้นรถเมล์คันต่อไปกลับ ยูมิตอบว่า ไม่ ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น เธอไม่รู้ว่าสีหน้าของเธอมันฟ้องว่าตัวเองรู้สึกอึดอัดมาก ยูบาบิพูดว่า เจอกันพรุ่งนี้ ยูมิ อะไรนะ ยูบาบิลงรถเมล์ไป หลังจากนั้น ยูมิก็ได้ส่งข้อความหายูบาบิว่า ไม่ใช่คุณและไม่ใช่ฉันที่รู้สึกไม่สบายใจ จากนั้นยูบาบิได้โทรหายูมิและอธิบายไปว่ามันเป็นความเข้าใจผิด ผู้หญิงคนนั้นดื่มมาแล้วมาหาผมที่บ้าน ผมคิดว่าคุณเห็นผมตอนที่ผมกำลังส่งเธอกลับ และผมได้บอกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วว่าอย่าติดต่อหาผมอีก คุณรอผมได้ไหม ยูมิ อะไรนะ ยูบาบี้บอกว่า รอผมด้วย ถ้าคุณไม่สบายใจกับผม ผมก็รู้สึกอึดอัดเช่นกัน จากนั้นยูบาบี้ก็ขึ้นรถเมล์ไปหายูมิที่ป้ายรถเมล์ที่เธอนั้นรออยู่ และยูบาบี้ก็มาถึงพอดี แล้วลงจากรถเมล์ยูมิก็พูดออกไปว่า คุณไม่จำเป็นต้องแก้ตัวกับฉัน ฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคุณด้วยซ้ำ ดังนั้นฉันไม่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของคุณ ฉันแค่รู้สึกว่าคำพูดของคุณมีผลต่อฉันมากเกินไป ฉันก็เลยรู้สึกโกรธ ยูบาบิยิ้มแล้วพูดว่า ดีมาก มันดีมากที่คุณรอผม ตอนที่ 6 ยูบาบิได้เล่าเรื่องราวของเธอให้ยูมิฟัง สมัยเขาอยู่ม.ปลาย เขาได้ไปดูหนังกับเพื่อน และเขารู้สึกว่ามันเสียเงิน มันน่าเบื่อจนเขาจำเรื่องนั้นไม่ได้ แต่บังเอิญเขาได้ไปห้องสมุด และได้อ่านงานต้นฉบับของภาพยนตร์ และนั่นทำให้เขาได้เริ่มชอบอ่านหนังสือ ยูมิได้พูดในใจว่า วันนั้นเราคุยกันที่ป้ายรถเมล์ที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็ต้องหยุด จากนั้นรถเมล์ก็มาพอดี ทางด้านเซลล์ของยูมิ เซลล์ความรักก็ได้ฟื้นขึ้นมา เซลล์ทั้งหลายก็ได้มาอ้อนวอนเซลล์ความรักให้รับรักยูบาบิ แต่เซลล์ความรักต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะหายขาด กลับมาทางด้านของยูมิ รุ่งเช้า เธอก็ได้ไปทำงานตามปกติ และได้เจอยูบาบิกับผู้ช่วยผู้จัดการกำลังเดินจะเข้าบริษัท ก็เลยได้ทักทายกัน จากนั้นก็ได้เข้าบริษัทพร้อมกัน ในขณะที่ยูมินั่งทำงานอยู่นั้น ยูบาบิได้เดินผ่านหลังเธอ แล้วคุยกับเพื่อนร่วมงาน และเธอก็ได้เหลือบไปมองยูบาบิและทำหน้าแบบเขินๆ ทางด้านเซลล์ของยูมิ เหมือนว่าเซลล์ทุกเซลล์จะได้ใจ และมีความรู้สึกที่ดีต่อยูบาบิไปแล้ว ยูมิกำลังจะขึ้นลิฟต์ ยูบาบิก็มาจะขึ้นลิฟต์ด้วยเช่นกัน พอลิฟต์เปิด ยูบาบิได้ถามยูมิว่าไปไหม ยูมิไปก่อนเถอะ ฉันลืมอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็ได้วิ่งไปที่ทางหนีไฟ แล้วทำท่าแอบมองยูบาบิ แล้วพูดกับตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่ห้องโถงนี้ แล้วเธอก็ลงบันไดไป แล้วบังเอิญได้เจอกับยูบาบิที่ตรงบันไดพอดี แล้วยูบาบิถามว่าคุณก็มาห้องฝ่ายขายด้วยหรอ นางก็ตอบว่าใช่ แล้วทำหน้าตาเลิ่กลั่ก ถึงเวลาพักเที่ยง ยูบาบิได้ชวนยูมิไปกินข้าว แต่ยูมิบอกว่าฉันมีงานต้องเคลียร์ เลยให้เธอไปกินก่อน ยูบาบิถามว่าผมยังทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอยู่อีกไหม คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอึดอัด ยูมิบอกว่าอ๋อไม่ ฉันสบายดี แล้วยูบาบิถามอีกว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม ผมหวังว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันนะ ยูมิตอบว่าแน่นอน ฉันมีงานต้องเคลียร์ ขอให้คุณเพลิดเพลินกับอาหารกลางวัน ยูบาบิก็เดินไป แล้วยูมิก็พูดในใจว่าความรู้สึกมันแปลกๆ ทำไมฉันถึงพัฒนาความรู้สึกหลังจากปฏิเสธเขาไป หลังจากนั้นยูบาบิได้ให้แซนด์วิชกับเธอ แล้วพูดว่าผมเห็นมันระหว่างทางกลับ เลยซื้อมาฝากคุณ จากนั้นก็ได้เข้าประชุม ระหว่างประชุมอยู่นั้น ยูมิก็ได้มองไปที่ยูบาบิ แล้วพูดในใจว่าสิ่งที่ฉันไม่ค่อยเห็น ก็ปรากฏให้ฉันเห็นอย่างช้าๆ อย่างเช่น นิสัยที่เขามี และกระดุมที่ปลดออกจากคอเสื้อ และเขาชอบกลิ่นไหนมากกว่า สายตาแบบไหนที่จ้องมาที่ฉัน พอเลิกงาน ยูมิกะว่าจะชวนยูบาบิไปกินข้าวด้วย เพื่อตอบแทนที่เขาให้แซนด์วิชเมื่อกลางวัน เธอได้เห็นยูบาบิกำลังรีบกลับและขึ้นรถแท็กซี่ไป เธอเลยชวนไม่ทัน แล้วยูมิพูดขึ้นมาว่าเขารีบจะไปไหน และเธอก็เดินไปที่ป้ายรถเมล์ เช้าวันต่อมาเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ยูมิกำลังกินข้าวเช้าและล้างจานพร้อมกับเปิดเพลงไปด้วย ทางด้านเซลล์ของยูมิ หากเรากำลังพูดถึงยูบาบิ รสนิยมทางดนตรีของเขาก็เข้ากันได้อย่างลงตัว และสิ่งที่จะพูดเกี่ยวกับความชอบของกาแฟนั้นก็เข้ากันอีก ส่วนนิยายก็ว่าได้ จากนั้นยูมิได้ไปวิ่งที่สวนสาธารณะ แล้วกำลังมองหายูบาบิ มีป้าคนหนึ่งมาทักทายเธอ ป้าได้ถามเธอว่าเพิ่งมาออกกำลังกายครั้งแรกใช่ไหม ยูมิได้ตอบว่า ใช่ ฉันออกมาเป็นครั้งแรกได้ไม่นาน และป้าได้ทักทายการแต่งตัวของเธอว่ามันเท่ดี ยูมิยิ้มและขอบคุณ จากนั้นเธอก็วิ่งและมองหายูบาบิไปด้วย และพูดกับตัวเองว่า คิมยูมิ มันมากไปนะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ แล้วคุณสนใจยูบาบิตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองคิดดูสิว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรในอนาคต ทุกวันอย่างขยันขันแข็ง หยุดคิดเรื่องยูบาบิได้แล้ว จากนั้นก็ได้เข้าไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วพูดขึ้นมาว่าเราควรวางแผนการทานอาหารล่วงหน้า1 เดือน แม้ว่าจะเป็นแค่มื้อเดียวก็ตาม เอาล่ะ ไปกันเถอะ ระหว่างที่เธอกำลังเลือกของอยู่นั้น ก็มีคนมาเรียกชื่อเธอ ซึ่งนั่นก็คือยูบาบิเอง เขาก็มาซื้อของด้วยเช่นกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใจตรงกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้เลือกของด้วยกัน และบังเอิญของที่ยูบาบิถืออยู่นั้น มีแมงมุมเกาะอยู่ ยูมิเลยบอก นั่นแมงมุมนี่ ยูบาบิก็ตกใจ และได้ทิ้งของที่ถืออยู่ในมือ ยูมิยิ้ม แล้วไม่พูดอะไร ยูบาบิบอกว่า ผมประหลาดใจ ผมอาย ผมเกลียดแมลง ยูมิพูดว่า ฉันก็เกลียดแมลงเหมือนกัน แล้วเธอก็ยิ้ม ยูบาบิอ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วเปลี่ยนเรื่องคุย พอทั้งสองซื้อของเสร็จ แล้วกำลังจะกลับบ้าน ฝนก็ดันตกซะอีก ยูมิพูดขึ้นมาว่า ฉันมีร่ม นึกแล้วว่าฝนจะตกก็เลยพกร่มมาด้วย เรามาใช้กัน ยูบาบิก็บอกว่า ไม่ เดี๋ยวฉันเข้าไปซื้อ ยูมิก็บอกว่า จะซื้อทำไม บ้านฉันอยู่ใกล้แค่นี้เอง เดี๋ยวคุณไปส่งฉัน แล้วเอาร่มกลับไป จากนั้นสองคนก็ได้เดินกลับบ้าน ระหว่างนั้นยูมิก็ได้เห็นว่ายูบาบิกางร่มให้เธอเยอะกว่า ทำให้ตัวของยูบาบินั้นเปียกไปข้างหนึ่ง พอถึงหน้าบ้าน ยูบาบิก็ได้ส่งของที่เขาถืออยู่นั้นให้ยูมิ แล้วถามร่มล่ะ เดี๋ยวผมคืนให้ที่บริษัทนะ ยูมิก็ตอบโอเคได้ หลังจากนั้นยูบาบิก็หันหลังกลับ ยูมิที่ดูอยู่นั้นใจก็เต้นแรง ตุบตับตุบตับ แล้วมีโทรศัพท์ดังขึ้น รูบีเพื่อนของเธอโทรถามว่าพี่อยู่ไหน อยู่บ้านไหม ดีที่พี่มีวันหยุด ส่วนฉันอยู่ที่บริษัท และก็ได้คุยเรื่องงาน จากนั้นรูบีได้พูดถึงเรื่องของยูบาบิว่าเขาจะไปนัดบอดกับเพื่อนที่เธอนัดไว้ให้เป็นวันเสาร์หน้า ยูมิก็พูดขึ้นว่าเขาไม่ชอบไปนัดบอดนี่ รูบีบอกว่าบังเอิญฉันเจอเขาที่ห้องโถงทางเดินพอดี ฉันเลยพูดให้เขาเปลี่ยนใจ และฉันก็ได้ส่งรูปเพื่อนให้เขาดู และนั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่เขายอมไปนัดบอด ฉันคิดว่ามันต้องไปได้สวยแน่นอน ยูมิตอบไปว่าเข้าใจแล้ว จากนั้นก็ได้วางสายไป และในขณะนั้นยูบาบิก็ได้กลับมาหาเธออีกครั้ง และพูดว่าเราสลับถุงกัน ก็เลยกลับมาเปลี่ยน และยูบาบิได้ถามไปว่าคุยโทรศัพท์กับใคร ยูมิตอบ อ๋อ คุยกับรูบี และได้ถามไปว่าคุณจะไปนัดบอดหรอ เห็นรูบีบอกกับฉัน ยูบาบิก็ตอบไปว่า อ๋อใช่ แล้วหลังจากนั้นยูมิก็พูดขึ้นมาว่า ฉัน support นะ ยูบาบิ ผมไปละ หลังจากนั้นยูบาบิได้หันหลังกลับไป ยูมิที่ดูอยู่นั้น สีหน้าเธอไม่ค่อยโอเคกับเรื่องที่ยูบาบิจะไปนัดบอด และดูเหมือนว่าเธอน้ำตาคลอ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ยูมิมีใจให้กับยูบาบิแล้วล่ะค่ะ ตอนต่อไปเรามาลุ้นกันว่ายูมิจะทำอย่างไรเมื่อยูบาบิกำลังจะไปเดทกับผู้หญิงคนอื่น ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ